ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 16 กรกฎาคม 68 ลาวพัฒนาออก 061 037 ครับเลขล่างก็ออก 10เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็เป็น ออกเลขไทยพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> นะพี่น้อง วันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5บ่มาจักโตพี่น้อง 4 กับ 5 ครับชุดวิ่งกัน 1 2 3มา 1 มา 3เนาะพี่น้องเนาะ 1ก็มาตัว ครับแต่ว่า 5 6 4 5 6นี่บ่มาพี่น้อง ครับไปออกตัวกันนะพี่น้อง เลขไทย 6226 <laughs> เอา บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับ พ่อแต้มมื้อนี้ก็จะพามาตามต่ออีก เซียนไชยวานเนาะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ 2กับ3นะครับ ชุดวินนะพี่น้อง ครับ7 8 9นะครับ ครับ ชุดวิน1 2 3 7 8 9นะครับ ครับ2 2 7 2 8 2 9นะครับ3โอ้ย37ตัวเก่าตัวนี้พี่น้อง37 38 39 37ตัวเก่ามันออกแล้วพี่น้องบ่ต้องเอาก็ได้นะครับ ครับเพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อเน้น4หางนะครับ 28 29 38 39นะครับ
ขึ้นแล้ว
กันได้พี่น้องเด้อ
มันเส้นดีว่าดีใจนำเจ้าของแตกเทิงบนเทิงล่าง
18 19นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ คอยเข่าคอยปังเด้องวดนี้พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 ครับชุดเต็มชุดวิ่งเพิ่งกัน 1 2 3 7 8 9เนาะพี่น้องเนาะ เอา 27 28 29 37 38 39ครับเน้นให้ 28 29 38 39พี่น้อง กัน 18 19นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกัน เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม